ครับสวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรนะครับ ผมหมอสมบัติคุยเฟื่องเรื่องเขานะครับเมื่อนี้ จะมา นำเสนอนะครับมานำเสนอพันธุ์เข่า ไก่ทองคำแปดศูนย์นะครับสำหรับหมอสมบัติคุยเฟื่องเรื่องเขานะครับ สถานที่นะครับสถานที่ ร้านไทยเจริญพาณิชย์ สถานที่ตั้งนาโรงเรียนอาสามาศวิทยาตำบลอาสามาศ อำเภออาสามาศจังหวัดร้อยเอ็ดครับพี่น้องเกษตรกรนะครับเมื่อนี้ผมจะมาแนะนำพันธุ์ข้าว ไก่ทองคำแปดศูนย์นะครับไก่ทองคำแปดศูนย์เป็นจังไดครับพี่น้อง หน้าตานะครับ ให้เบิ่งใกล้ๆนิดนึงครับผม จะลักษณะเม็ดแบบนี้ครับผม เม็ดแบบนี้นะครับเม็ดประมาณ หนึ่งเซนติเมตรนะครับ <coughs> ความยาวหนึ่งเซนติเมตร นะครับ เม็ดจะป้อมป้อมสั่นๆนะครับ ประมาณนี้นะครับนี่ป้อมป้อมสั่นๆแต่ เม็ดอวบอ้วนนะครับ แล้วก็ความยาวของเม็ด ประมาณหนึ่งเซนติเมตรครับ พี่น้องเกษตรกรนะครับ สำหรับไก่ทองคำแปดศูนย์เนี่ย เป็น พันธุ์เข่านะครับเป็นพันธุ์เข่าเจ้านะครับเข่าเจ้านาปรังนะครับอายุ การเก็บเกี่ยวครับพี่น้องอายุการเก็บเกี่ยวแปดสิบมื้อครับผมแปดสิบมื้อแปดสิบวันนะครับให้ผลผลิตสูงละบ่ต่ำกว่าไร่ละตันครับพี่น้อง ให้ผลผลิตสูงนะครับ แต่กอดีละแงทีนะครับแต่กอดีละแงที ให้ผลผลิตสูงครับพี่น้องเกษตรกรครับให้ผลผลิตบ่ต่ำกว่าไร่ละตันนะครับ ไร่ละตันขึ้นไปนะครับพี่น้องเกษตรกรนะครับหน้าตาคือจะเป็นกระสอบ สีส้มๆนะครับสีเหลืองสีส้มนะครับแต่เขียนว่าไก่ทองคำแปดศูนย์นะครับพี่น้องลักษณะกระสอบเป็นแนวนี้นะครับบรรจุ <coughs> ยี่สิบห้ากิโลกรัมนะครับ บรรจุยี่สิบห้ากิโลกรัมอายุสั้นครับพี่น้องไผเซตหนีเขาดีดนะครับเขาดีดเขาเด้งนะครับ อายุสั้นนะครับ อายุมันจะสั้นนะครับเฮ็ดหนีเขาดีดนะครับ ก็ให้ใส่พันธุ์ไก่ทองคำแปดศูนย์นะครับไก่ทองคำแปดศูนย์เนี่ย อายุแปดสิบมื้อนะครับในการเก็บเกี่ยวนะครับ กระสอบนี้บรรจุ บรรจุยี่สิบห้ากิโลกรัมครับพี่น้อง บรรจุยี่สิบห้ากิโลกรัมหนึ่งกระสอบวานได้หนึ่งไร่นะครับหนึ่งกระสอบต่อไร่นะครับ นะครับการดูแลรักษานะครับกับบ่ยากนะครับ การดูแลรักษาก็บ่ยาก สี่สิบมื้อนะครับหลังจากหว่านเท่ากับ ใส่ปุ๋ยรอบแรกนะครับ ใส่ปุ๋ยรอบแรกประมาณ สามสิบถึงสี่สิบมื้อนะครับ รอบที่สองก็หกสิบมื้อนะครับ รอบที่สอง หกสิบมื้อ แต่รอบแรกเท่ากับพยายามฉีดหรือว่าปุ๋ยทางใบนะครับปุ๋ยทางใบปุ๋ย ทางใบไปนำแล้วก็ฮอร์โมนอาหารเสริมนะครับถ้าเฮาได้ฉีดปุ๋ยทางใบนำเนี่ยการเจริญเติบโตเนี่ยก็สิดีครับ เม็ดข้าวมันก็บ่แข็งนะครับหมายถึงว่าเอาไปสีเอาไป นี่มันจะ เอามาเฮ็ด เวลาสีกับมาเฮ็ดข้าวผัดข้าวหยังได้เลยนะครับมันจะมีกลิ่นหอมนะครับถ้าเฮาได้ฉีดฮอร์โมนการเจริญเติบโตของข้าวเนี่ยมันก็สิดีนะครับ การแตกกอก็ดีนะครับ ไก่ทองคำแปดศูนย์นะครับลองเอาไปหว่านเบิ่งนะครับพี่น้องเกษตรกรตอนนี้ไก่ทองคำแปดศูนย์ก็มีจำนวนจำกัดนะครับ มีจำนวนจำกัดกับ ใครต้องการจะเอาไปปลูกนะครับ ไปปลูกกับที่หมอสมบัติครับเบอร์โทรศูนย์ เก้า เก้า สี่ สอง ห้า เก้า สี่ สี่ สองนะครับพี่น้องเกษตรกรนะครับอันนี้คือหน้าตาไก่ทองคำแปดศูนย์ครับผม อันนี้คือพันธุ์เขานะครับ สำหรับผมกับ คือสิมีเพียงมีเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับผม